เฮ็ดหยังพ่อครัว
ขูดมะพร้าว
<laughs> พ่อครัวคุณข้าว
ทอดมันเมียว่าเมียจะทอดมันให้กินมื้อนี้ เบิ่งเอาพี่น้องขูดมะพร้าว
<laughs>
ฟ้าเบียร์ <laughs> พอละ สวัสดีครับสบายดีมื้อนี้สาวลาวจำพร Channel จะมาเฮ็ดกับข้าวให้กินเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดทอดมัน สวรรณเขตครับพี่น้อง หมู
มีหมูบด
อืมหมูสับ
หมูบดหมูสับแล้วก็มีมะพร้าว
มะพร้าวขูดครับพี่น้องขาวจั๊วะ
มะพร้าวจ้ะเอามาขูดเองอันนี้ก็ดีแล้วก็มีเอ่อ
ใบมะกรูดหั่น
ใบมะกรูด ใบขี้หูดเนาะแล้วก็มี
เออว่ากี่ขูดภาษาลาวครับพี่น้อง
ภาษาลาวกับ
มีหอมแดงกระเทียมเนาะพี่น้องเนาะตำเพิ่นสิตำคลุกเข้าเข้ากัน
หอมแดง ซอยก่อนมันจังตำง่าย
ใส่หยังอีกเนี่ยเท่า
ใส่ไข่ ใส่ไข่จักสองหน่วย แล้วก็ใส่ไข่ใส่น้ำปลาใส่เกลือ ใส่แป้งนัว แม่แม่นเท่านี้ล่ะ
เอาเนาะอ้าวเริ่มลงมือเลยเท่า
ลงมือเลยอันนี้เฮาอันซอยซอยแล้วเฮาก็มาตำให้มันหมุนเรียบร้อยแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ใส่หมูลงไปเนาะ
แล้วกดใส่ที่หลังบ่
อืมใส่หมูก่อน
อ่า ใส่หมูก่อน หมูแล้วก็ตำ
ใส่
ไปซ้อมพร้อมกันเลยมาเท่า
ใส่พร้อมกันเลย
พร้อมกันเลยเนาะอ้าว
แต่ว่าโขกเฮาหน่อยโขกเนาะ
หน่อยปวดแล้วพวกนี้
โขกหน่อยโขก
ใส่เนื้อหน่อยก่อนเถอะเอามันหน่อยไง
เนาะ อันนี้ใส่ แต่คือสิพออยู่แหละ ใส่ไปพร้อมกันเลยเหรอวะเนาะ
บ่เออเอาพ่อก็ใส่เลยนะ
ใส่มันหมด มันจัง ยวดเข้าใส่กันเลยเนาะ
อืม พอใส่ถุงมือกระมังใส่
เนาะ
ข้าวเอาหลดนะพ่อ
นวดเอาเนาะ
อืม เอาตำ
ใส่ไข่ ใส่ไข่จักสอง
ใส่ยังอีกวันนี้เท่า
ใส่ไข่ ไข่จักสองหน่วย
ไข่สองหน่วยหรือว่าสองใบสองฟองโอ้
เอาไปคลุกใส่กับ
เออ
ใส่เกลือ
ตามด้วยเกลือนะพี่น้องเนาะ มักจะเล็กปรุงเอาไหมพี่น้อง
น้ำปลา
น้ำปลา ตามด้วยน้ำตาลพี่น้อง ผงนัวใส่ได้เท่าใส่อีกวะ
ฮะ
ใส่แล้วใส่ไปเลยเด้พอพอก่อนพอก่อน
ใส่ตอนใด
ปึ๊บ
ตอนนี้ก็นวด ตำให้มันเข้ากัน จักว่าใบขี้หูดหน่อยโพดไปเลยเนาะ
ใส่เพื่อดู
คน คนใดมักกันใส่ใบขี้หูดหลายๆก็
ให้มาหอมๆใส่หลายๆเด้อพี่น้องเด้อไปกี่หูเด้อ
อืมใส่หลายๆ
อันนี้ซอยซอยไปหน่อยได้ใส่ทำนี่ นี่ซอยใส่ที่หลังอีก
ค่อยๆตั้ง เด้ อันนี้เฮาก็ตำเครื่องผสมอิหยังเข้ากันได้แหละเด้อ แล้วก็หน้าตามันก็สิเป็นแนวนี้เนาะบัดนี้เฮาก็มาปั้นปั้น มักใหญ่มักน้อยส่ำใดก็ปั้นเอา ปั้นปั้นแล้วก็ไปทอดได้เลยจ้ะ อืม บัดนี้เฮาตำแล้วแล้วเฮาก็มาปั้น ปั้นก็แล้วแต่ผู้มักมักใหญ่มักน้อยส่ำใดก็แล้วแต่ผู้มัก แต่ว่า อยู่บ้านนะ อยู่บ้านนะเขาปั้นน้อยๆนี่ เขายันบ่ได้กำไรเขาขายอยู่ตลาด ขายอยู่ห้างเพิ่น แต่ว่าเฮาเฮ็ดกินเองเฮาก็เฮ็ดชิ้นใหญ่ๆนี่ อันนี้วันอันนี้วันน้อยแหละอยู่บ้านน้อยกว่านี้อีก <laughs> ก้อนละห้าบาท
ไปใหญ่เท่าเขามักใหญ่ มันจัง ปั่นได้หลายปั่นได้เบิดไว้
เดี๋ยวปั้นก้อนซ้ำนี้ก่อน จักหน่อยจังปั้นก้อนใหญ่กว่านี้
เพราะว่าใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเด้อบัดนี้เด้อ
<laughs> ขี้ข้านแล้วบ่ ขี้ข้านแล้วใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
น้อยนะเท่า พอดีบ่โอ้พอดีเนาะ
มันก็บ่น้อยแล้ว ปกติเขาเจ้าก็ เขาเจ้าก็ปั้นซ้ำนี่แหละเขาปั้นขายให้น้อยกว่านี้ ทอดไฟอ่อนๆ ทอดไฟแห้งบ่ได้เด้อพี่น้อง
หยังลูกอ่ะ
เอากระดาษปิดให้หนูหน่อย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
หอมเลยเด้เนาะ อารมณ์ก็หอมเลย
โอ้ลุงหอมเลยพี่น้อง หอมกินหมักหมักข้าวผสมใบขี้หูดเอ้ยเขาอันนี้ครับพี่น้อง
ทอด ทอดมันของ ทอดมันของลาวนี่ก็สิต่างกับทอดมันไทยเนาะ รสชาติ
โอ้ยครับพี่น้องหอมหอมหอม เดี๋ยวมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อสุกเลยพี่น้อง
หอมแล้วบ่
หอมหอม แต่อะไรพี่น้อง ป้าหน้าตากัน สดสดงดงาม คือคนเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ
เบิ่งเบิ่งใกล้ๆเนี่ย
หอมหอมพี่น้อง หอมมาใกล้ๆ
ทอดมัน
เดี๋ยวขอขอชิมไหมครับ อืม
ทอดมันแบบลาวๆนี่
เดี๋ยวข้ามลงแล้วขอเลย
อยู่ลาวเขาสิทอดมันแบบนี้แหละ
มาไหมพี่น้อง กรอบนอกนุ่มใน อืม มากินกันนะพี่น้องเนาะ
อันนี้ก็สูตรของชาวสวรรค์เนาะอยู่สวรรค์เพิ่นสิเขาสิทอดกินแบบนี้แหละเนาะ
ขอสวัสดีจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ จบไปกับทอดมันนะครับ